สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel อยากสู้ใจจะขาดทาเครุลั่นดังพร้อมซัดรถถังต่อให้ต้องแบกน้ำหนักก็ไม่สน ก่อนจะไปชมคลิปกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี วาย สอง สี่ ครบจบทุกความมันพักยกสองสี่ ทาเครุ เซกาวาประกาศชัดจะไม่ขอพลาดโอกาสขึ้นชกกับซูเปอร์สตาร์ชาวไทย รถถังจิตรเมืองนนท์อีกเด็ดขาดไม่ว่ากรณีใดๆ และไม่เกี่ยงที่จะแบกน้ำหนักขึ้นสู้ หากรถถังเกิดทำน้ำหนักไม่ได้ตามที่ตกลง แถมยังออกตัวด้วยว่าตนจะไม่รับค่าชดเชยน้ำหนักจากอีกฝ่ายแม้แต่สตางค์แดงเดียว โดยทั้งคู่มีนัดฟาดปากกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ซุปเปอร์ไฟท์ ห้า ยก ในศึก ONE หนึ่งเจ็ดสอง ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองห้าหกแปด ที่สนามไซตามะซูเปอร์อารีนาประเทศญี่ปุ่น การประจันหน้าของสองซูเปอร์สตาร์ตัวแทนญี่ปุ่นและไทยเป็นไฟต์หยุดโลกที่แฟนกีฬาการต่อสู้ทั้งไทยและเทศต่างตั้งตารอ หลังจากโปรแกรมเดิมของทั้งคู่ที่วางไว้ในศึก ONE หนึ่งหกห้า เมื่อ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา มีอันต้องเปลี่ยนแปลงเนื่องจากขณะนั้นรถถังได้รับบาดเจ็บจนต้องถอนชก ทาเครุจึงต้องสลับไปชิงเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแทน ไม่เพียงแต่แฟนๆเท่านั้นที่รอ ทาเครุเองก็ใจจดใจจ่อที่จะได้เจอคู่ต่อสู้ ซึ่งเขาหมายตามมาตลอดเช่นกัน ซึ่งการได้ประมือกับรถถังถือเป็นเหตุผลสำคัญที่เขาตัดสินใจก้าวเท้าสู่ชายคา ONE เมื่อปี สองห้าหกหก เขาจึงมุ่งมั่นเต็มที่สำหรับไฟต์นี้ โดยยืนกรานว่าจะขอชกกับรถถังให้ได้สถานเดียวไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมดีใจมากในที่สุดผมก็ได้ชกกับรถถัง เขาได้รับบาดเจ็บทำให้ไฟต์ของเราถูกเลื่อนออกไปครั้งก่อน แต่แล้วไฟต์นี้ก็เกิดขึ้นจนได้ ผมมีความสุขมากที่ได้ชกในบ้านเกิด ผมอยากโชว์ผลงานต่อหน้าแฟนๆชาวญี่ปุ่นของผม แม้ว่ารถถังอาจจะทำน้ำหนักเกินในไฟต์ของเรา แต่ผมก็ยังตอบรับลงแข่ง และจะไม่รับค่าชดเชยค่าน้ำหนักจากเขาด้วย ก็หวังว่าไฟต์นี้จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนสักทีนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองห้าหกแปด แฟนๆห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง